มาดูเหรียญมหาลาภปี สี่สิบ กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็น จัดสร้างปี สี่สิบ ต่อโค้ดรวย อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปถุงเงินถุงทองนะครับ ก็ บล็อกนี้เป็นบล็อกเงินทองใหญ่นะครับบล็อกเงินทองใหญ่ก็จะเป็นคำว่าเงินกับทองที่ผมชี้ให้ดูจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เหรียญนี้จะ เป็นบล็อกนิยมแล้วก็ได้ผิวลุ้งนะครับ ผิวลุ้งธรรมชาติ ด้านหน้าก็จะลุ้งสวยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดรวยอย่างที่บอก โค้ดรวยแล้วก็ ที่เรียกว่าเหรียญมหาลาภก็ด้านล่างก็จะเขียนว่ารวยมหาลาภนะครับ จัดสร้าง พิธีเสาห้านะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สองห้าสี่ศูนย์ ก็จะอยู่ด้านหลัง ละเอียดเหรียญคมชัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้คมชัดสวยแล้วก็ นิยมครับ เช่าหาบูชาพุทธคุณดีครับ